สวัสดีครับทุกคนก็มีคลิปต่อจากช่วงเมื่อคืนนะทุกคนแม่ทัพชาลีก็พาทีมงานในสตูดิโอของชาลีและ ทุกๆคนนะไปลงเรือตกหมึก จากที่ดูในคลิปที่ลงเรือไปด้วยกันนี่ทีมงานนี่เยอะเหมือนกันนะทุกคน20กว่าๆน่าจะได้นะไปกันเยอะๆแบบนี้สนุกดีนะครับ และผมเองก็ไปส่องคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะทุกคนเพื่อนๆเขาว่ายังไงกันบ้างเพื่อนๆเขาก็บอกว่าผมนี่ส่องว่าสาวคนไหนไปบ้าง และเม้นต่อมาก็บอกว่าก็นึกว่าลูกพี่ผมไปมองสาวๆที่ไหนได้ลูกพี่ผมมองหาปลาหมึก มาดูคอมเมนต์ต่อมาเลยนะทุกคนคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าตกแล้วกินไหมเนี่ยจะเอาไปปล่อยบ่อไม่ได้นะ เม้นต่อมาก็บอกว่าเห็นชาลีมีความสุขฉันก็มีความสุขมาดูอีกคอมเมนต์หนึ่งของเพื่อนๆนะคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าอ่าวอุดมศรีราชานี่นาอีกสักคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะเอาเรือยอชต์ออกพาสาวๆเล่นน้ำทะเลนะ
โคตรเยอะ